สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้นะคะก็อยู่กับบ๊ายบายแล้วก็เพื่อนสาวค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็มาถ่ายละครให้กับทุกๆคนได้ดูกันนะคะ แล้วก็เราก็เลยมาพูดคุยกันนะคะ กับคอมเมนต์นี้ค่ะนะคะเขาอยากรู้นะคะ สเปคของน้องผมสั้นนะคะ ที่มีคอมเมนต์นะ แล้วก็ รู้กับน้องผมยาวด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าน้องผมยาวก็อยากบอกสเปคเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราอยากรู้สเปคของใครก่อนคะ
ค่ะ ก็ต้องฉันก่อนสิเขาถามฉัน
อ่ะ
เออ
พูดค่ะ
สเปคของฉันนะคะก็คือ เราชอบ หมายถึงสเปคแบบไหนอะ
สเปคก็คือผู้ชายนั่นแหละค่ะชอบหน้าตาหรือว่านิสัยหรือยังไงแบบไหน
อ๋อ ชอบ อ๋อ ผู้ชายสเปคจริงๆเราไม่ได้มีนะ
ทุกคนก็ได้หมดเหรอคะ
เออไม่ใช่ไม่ได้มีแบบว่าจะต้องเป็นแบบว่าเออ อ่า
ไม่เลือกหรือยังไง
ไม่ใช่ไม่เลือก สเปคคือมันไม่ได้ตามสเปคหรอก เพียงแต่ว่าเราชอบดีกว่าไม่ใช่สเปคเอาแบบชอบเราชอบผู้ชายสูง นะคะ
สูงกว่า
สูง180อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วตัวเอง160มันไม่ balance กันเลยนะคะ
เขาบอกผู้ชายเขาบอกว่าเออเนี่ยพี่สูง180นะฉันก็เลยบอกว่าเออเนี่ยฉันสูง165เองนั่นแหละอุ้มง่ายเขาบอกแบบนี้ผู้ชายจะชอบพูดแบบนี้ฉันก็เลยบอกว่าอุ๊ยจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็แบบผู้ชายก็ชอบอุ้มแบบ
อืม <chuckles> อ๋อ
คนตัวเล็กๆไงเธอ เออเอาผู้ชายสเปคนะจริงๆแล้ว ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะแต่ชอบแบบว่า ชอบคนสูงแหละเอออย่างแรกเลยคือชอบคนสูง
ขาวดำ
ชอบคน คือได้หมดเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็หนึ่งได้หมดเลยแล้วก็
แล้วภาคเกี่ยวไหมคะมีแบบ
อย่างแรกเลยนะคะต้องเป็นแบบ เคใหญ่อะค่ะรู้จักคำว่าเคใหญ่เปล่าเออนั่นแหละมันจะรู้สึกแบบอุ๊ยเอ๊ยเธออ้ายอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
ถ้างั้นน่ะ
มันสนุกด
เธอีไม่ได้ชอบที่หน้าตาหรืออะไรแล้วเธอชอบที่เซ็ก
ก็ชอบเซ็กด้วยไงเออก็ชอบโดนเซ็กโดน
ฉันว่า อ๋อ
burn อะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบมาก
จะเป็น 18บวก นะคะจะเป็น18บวกเหรอ
ได้หมดเลยค่ะจะกี่บวกก็ได้เลยอะ
อ่ะจบหรือยังสเปคของเธออะ
เอออะของเธอ
อ่ะสเปคของฉันบ้างนะ
เดี๋ยวพึ่งที่สำคัญต้องเป็นหนุ่มใต้ด้วยนะคะเขาบอกว่าหนุ่มใต้เนี่ยเคใหญ่
อ่ะ
อันนี้คนที่อยู่ทางใต้นะที่ฟังอยู่ใหญ่จริงหรือเปล่าต้องไปสำรวจนะคะ
นี่ ก็ฉันก็ถามอยู่ว่าชอบภาคไหนเธออะก็เบี่ยงเบนไปทางอื่นแล้วก็มาตอบทีหลังฉัน
ไม่ฉันชอบหมดทุกภาคแหละเอาภาคไหนก็ได้หมดเลย
อืม
เออฉันชอบหมดเลยค่ะของเหนือนี่ฉันยังไม่เคยลอง
แสดงว่าเธอเนี่ย
นะคะ แต่อีสานใต้อะไรอย่างเงี้ยตะวันออกอะไรเงี้ยได้หมดเลยค่ะแต่ภาคเหนือยังไม่เคยใครที่ดูอยู่ภาคเหนือต้องเข้ามาแล้วนะคะ
อ๋อ
<chuckles>
Welcome เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เปิดตลอดใช่ไหม <chuckles>
Welcome to me ค่ะ
เธอจะเปิดรับตลอดเหรออ่ะจบหรือยังอ่ะของเธอน่ะ
อาค่ะ พร้อมแล้วค่ะจบแล้ว
อ่ะของฉันนะเอาสเปคที่ฉันอยากได้นะคะดิฉันชอบที่นิสัยอันนี้ใช่นิสัยหรือเปล่าไม่รู้นะคะดิฉันชอบที่นิสัยรวยค่ะ ใช่นิสัยไหมอะแบบว่ารวยอ่ะนิสัยรวยชอบแบบเปย์อะไรอย่างเงี้ยที่ฉันชอบอย่างเงี้ยอันนี้คืออยากได้นะคะ
อ้าว อะฮะ นิสัยอะไร
นิสัยรวย
รวยคุย
ไม่ <chuckles>
<chuckles> โอเคค่ะ ไม่ใช่ๆอะ
ไม่นิสัยเอาแบบที่เราชอบแล้วอยากได้จริงๆชอบที่คนที่นิสัยรวยค่ะนิสัยรวยก็คือเปย์หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่นิสัยอื่นไม่รู้นะคะยังไงก็ถ้ามีเงินมันก็จะโอเคกว่าค่ะหน้าตายังไงก็ได้อันนี้คือที่เราอยากได้แต่
อือฮึ อือฮึ อาค่ะ
ที่เราแบบว่าอันนี้จริงๆนะคะอันนี้คืออยากได้แบบรวยนะแต่ว่ามันก็หายาก ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ ที่อยากได้อีกนะคะ อันนั้นน่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่า จะเอาคนรวยน่ะค่ะนะคะ เอาที่หน้าตา
ทำไมจะเป็นไปไม่ได้เธอก็ต้องหา
ไม่ๆมันหายาก
สิ่งที่มันแบบ
คนที่จะมาทุ่มให้เราอะมันไม่มีหรอกค่ะนะคะอันนั้นน่ะคือฉันฝันนะฉันฝันว่าฉันอยากได้ผู้ชายที่นิสัยรวย
ก่อนที่เธอจะได้ผู้ชายรวยนะคะเธอต้องทำตัวให้ดูแบบ
แพงเหรอ
แพงเหมือนฉัน
แล้วฉันไม่แพงตรงไหนล่ะ
ทำตัวให้แพงเหมือนฉันเนี่ยค่ะ
อืม ฉันไม่แพงตรงไหนคะ
ลูบลงไปค่ะกีตรงไหนลูบลงไปค่ะเดี๋ยวก็ได้รวยเอง <chuckles>
<chuckles> นะคะเอาจริงๆเอาจริงๆค่ะ
ค่ะ
ก็ชอบคนนะคะอันดับแรกเลยหน้าตาดิฉันจะมองหน้าตาก่อนค่ะ
อือฮึ ค่ะ
อันดับ2ก็คือหุ่น นะคะ ก็แค่นั้นแหละค่ะไม่ได้มีอะไร
หุ่นแบบไหนล่ำผอม
หุ่นจะล่ำจะผอมจะไหนแต่ถ้าเราดูแล้วอะมันโอเคมันแบบว่าอุ๊ยมันเลิศอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้หมดค่ะ
อื
ถ้าหน้าตาผ่านแล้วนะคะแต่ถ้าหุ่นสั้นหุ่นอะไรอย่างงี้เราก็ต้องพิจารณานะคะทุกคนนะเพราะ
ม หุ่นสั้นนี่หมายถึงเตี้ยเหรอคะ
ก็มีส่วนเพราะว่าดิฉันก็สูงตั้ง174นะคะจะมาเอา150อย่างเงี้ยก็คงจะไม่ได้นะคะดิฉันก็ต้อง เอาที่เท่าฉัน
แล้วสมมุติว่าเธอสูงเท่านี้แล้วเธอมาเอาไซซ์ฉันเนี่ยเธอจะเอาได้ไหม มันไม่ได้
เอาน่ะมันเอาได้อยู่แล้วค่ะแต่มันก็คงเอาเล่นๆนะคะ
เหรอ อ๋อแต่แบบไม่เอาแบบว่าเดินควงงี้ไม่เอา
<chuckles> เนาะมันเดินไม่ได้มันจะเหมือนฉันเป็นรุกเธอเข้าใจไหม <chuckles>
อ๋อ แต่ฉันเคยนะฉันเคยแบบว่าเจอแบบไซซ์เล็กกว่าฉันน่ะมีนะฉันตัวเล็กเท่านี้นะ
อืม
160เองนะคะทุกคน165นะคะแต่เจอที่แบบเล็กกว่าเราอีกประมาณ100 160ได้มั้ง159 160เงี้ย
อันนั้นมันก็ยังถือว่าอยู่
แต่ว่าเคใหญ่มากเลยเธอ
นี่ไม่ใช่เรื่องเซ็กค่ะ <chuckles>
เอาเหรอ ไม่ต้องขออภัยท่านผู้ชมทางบ้านนะคะดิฉัน
แต่เซ็กมาเกือบจบคลิปบ้าหรือเปล่าคะ
เออไม่เป็นไรหรอกค่ะ
นะคะนั่นแหละค่ะก็คือว่าหุ่นต้องสูงกว่าฉันหรือเท่าฉันนะคะ
อือฮึ
ก็ดิฉันสูงตั้ง174นะก็ต้อง180ขึ้นหรือเปล่าล่ะนะคะ
อืม
ดังนั้นนะคะ หุ่นแล้วก็หน้าตาค่ะถ้าหน้าตาดีแล้วหุ่นดีก็โอเคค่ะหน้าตาไม่ดีก็ไม่ได้ขี้เหร่เลย แล้วก็แต่หุ่นดีอย่างเงี้ยก็โอเคค่ะนะคะทุกคนนะก็นี่แหละค่ะนะ ดิฉันก็ เลือกอย่างนี้แหละค่ะแล้วก็คนนี้ก็เลือกแบบที่เขาพูดไปนะคะ
และที่สำคัญนะคะเธอต้องขาดท่าไม่ได้ที่สำคัญขาดไม่ได้ถ้าอยากได้ผัวรวยหุ่นล่ำเธอขาดไม่ได้กับท่านี้ค่ะ
นะเธอน่ะจะเป็น18บวกตลอดเลยอะอะไรของเธอคะ
<laughs> ฉันชอบท่านี้มากค่ะ ท่านี้แหละฉันชอบมาก
อะค่ะทุกคนตอนนี้ก็จะ6 โมงแล้วนะคะเราก็แบบอยู่กันถึงเย็นเลยนะคะก็พูดนั่งพูดเม้าท์มอยกันตามประสา แบบยังไงเหมือนเพื่อนๆคุยกันนะคะทุกคนที่เข้ามาก็เป็นเหมือนเพื่อนๆเป็นเหมือนพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูนะคะเวลาเราพูดอะไรไปผิดพลาดประการใดหรือพูดแบบว่างงบ้างอะไรบ้างนะคะ
อืม
ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยค่ะและช่องของเราก็จะมีคลิปต่างๆนะคะ ลงค่ะก็อย่าเพิ่งเบื่อกันสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้ในช่องของวายวายสาวสวยนะคะมีอะไรจะฝากไหมคะ
ก็ฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ใครที่ยังไม่เคยเข้ามาดูนะคะ แล้วก็เข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ก็กลับไปทำซะนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปให้เราด้วยนะคะว่าอยากจะให้เราทำ คลิปออกมาในแบบไหน พิมพ์และคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ